只想每一天都和你在一起，可不可以？
โอ๊ะ
อืม ใส่ชุดไหนดี
เฮ้ย เสื้อคนก็สีเหมือนเหมือนกันหมด ต้องเลือกนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมกำลังเลือกว่าวันนี้ชุดไหนเหมาะกับผมมากกว่า คุณจะดูผมเปลี่ยนชุดเหรอ
อืมเปลี่ยนสิ ฮะ
บอกมา แนวทางการแก้ปัญหาของคุณคืออะไร
อืมฮะ คือแบบนี้นะ ก่อนหน้านี้ดีไซเนอร์ของ เค เอ็ม กับดีไซเนอร์ของดีเซลระหว่างพวกเขาสองคนมีความขัดแย้งด้านความรักกันนิดหน่อย ก็คือเป็นเรื่องของแฟนเก่า แต่ว่าจากที่ฉันรู้มา ตอนนี้เขาสองคนก็ดีกันแล้ว ฉันคิดว่านะ แทนที่จะให้เขาสองคนมาร่วมงานกันเฉยๆ สู้ให้เขาสองคนเปิด pop-up store ร่วมกันเดือนหนึ่ง แบบนี้การมีส่วนร่วมก็จะเยอะขึ้น
รู้แล้ว
อืม
พูดมาตั้งเยอะ อยากได้อะไรกันแน่
เอ้ย เฮ้ย คือฉันน่ะที่จริงไม่ได้ต้องการอะไรหรอก เพียงแต่ช่วงนี้ฉันทำแผนธุรกิจอันนึง ไม่รู้ว่าบอสจะช่วยชี้แนะฉันหน่อยได้ไหม
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
ไม่มีปัญหา
อืม
ในเมื่อคุณไม่มีข้อเรียกร้องอื่น คืนนี้ก็ไปอ่านหนังสือให้ผมฟังต่อ
รู้แล้วค่ะบอส หนังสือพร้อมทันทีเลย ดีเลย
ฉันเพิ่มแผนโปรเจกต์ของคุณกู้เข้าไปแล้วนะ พวกเขารู้สึกว่ามันสุดยอดมาก
ฉันพบว่าสัญญาแต่งงานระหว่างฉันกับกู้ซีซี ได้อะไรเหนือความคาดหมาย
ได้ความรักเหรอ
อะไรแล้ว ฉันหมายถึงความฉลาดของกู้ซีซี ช่วยฉันแก้ปัญหาได้ไม่น้อยเลย
จู่ๆฉันก็พบว่าคุณกู้ที่นายพูดถึงตอนนี้กับคุณกู้ที่นายพูดถึงก่อนหน้าแตกต่างกันมาก สรุปว่าเขาเปลี่ยนไป หรือนายที่เปลี่ยน หรือว่า เขาในสายตานายเปลี่ยนไป
เปลี่ยนงั้นเหรอ
ก่อนหน้านี้นายเข้มงวดและปากร้ายกับทุกคน แต่มีแค่คุณกู้ที่เหมือนนายจะยอมผ่อนให้ ไม่ใช่ว่านาย ชอบเขาเขาแล้วนะ
ชอบคนที่มีคุณสมบัติชอบก่อเรื่องแบบเขา ก็น่าจะจบไม่สวยนะ ฉันชอบโมเดลเรือใบตั้งแต่เด็ก ฉันเอาพวกมันไปเรียน กอดพวกมันนอน แต่ต่อมาล่ะ แม่รู้สึกว่าฉันห่วงเล่นไม่สนใจความก้าวหน้า ก็เลยเอาไปทิ้งหมด
แต่ว่าตอนนี้นายโตแล้วนะ นายมีความสามารถปกป้องสิ่งที่นายชอบได้แล้ว หืม
แต่ว่ายิ่งชอบก็ยิ่งสูญเสีย ฉันไม่ชอบความรู้สึกสูญเสีย